แผ่นดินไทย ขอทวนมันเดินไทย มีไรของฉันดีคอ น้ำมีมีเมียไฟเราเธอใจเธอใส่บันเราช่วยเพื่อบามเธอเธอสันตวัต เธอทำไทยตั้งชาติพ้นไทย แผ่นพินพินเรือพอ พาพ้นด้วยได้เรือพอ ดาวสูนต้นทองให้ไว้ ถ้าปีนกำลังแหกกินสว่างกำลังยินทิ้งขอทุกเข้าไป จ่ายขาดไว้ น้ำเดินไทย
ทะบุญญาเกิกไก
ใคร คือมีพลมหาราชา ตืดตืดเธอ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 ปีกาโซ บอกกังยังเดินพาบี ค่ะสีอาดื้อดื้อ
ดุจวีรประชาทุกรอน
ให้ได้ คุกเบอร์ ให้ได้ได้มาขอว่าเป็นดาวฝน ดาวไฟ คู่ใจภัยลูกบาเธอได้เดินใส่ลูกกันคู่พลังแข่งกิ้งกิ้งกิ้งจัง
ภูมิ
คู่พลัง ประชาชาคู
ภูมิประวัติ
ภูมิไปหวาดหาชาชาคูประไทยหากบูประชาไทยหูพลังแผ่นดิน เทศแดนเป็นประเทศไทยไทยและพินทาก็เวนมหาราชาบูริชาตื่นตึ๊ดตื่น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 
อ่าจบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเล่นดินแล้วมาสีเขียวกันเลยค่ะ